สวัสดีครับ กราบสวัสดีมิตร เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาเจอกัน บรรยากาศ การ มารับตัวนะครับอ่าสำหรับคันนี้เป็นรถไถฟอร์ดอ่า สามเก้าสามศูนย์ครับตัวนี้ เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้เป็นคันหน้าคาราโร่นะครับผม อ่าตัวนี้ขนาด หกสิบห้า แรงม้านะครับอ่าตัวนี้เป็นรถตีเทิร์น ลูกค้านำมาตีเทิร์นเอารถรุ่น เก้าสิบห้า แรงคูโบต้าไปนะครับ อ่าบรรยากาศ รับรถครับวันนี้ อ่าก็เอาสภาพมาให้ดูก่อนเลยแล้วกันสำหรับคันนี้ เป็นฟอร์ดสามเก้าสามศูนย์นะครับคันหน้าคาราโร่สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังนะครับราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้าน ที เอส Tractor การเกษตรยนต์ สองพันสิบสอง จำกัดนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปรับแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์นเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้ก็ Ford สามเก้าสามศูนย์ หกสิบห้า แรงม้าครับท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดครับเครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ปกตินะครับผมแถมดันหน้าผ่านหลังนะครับราคานี้รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเหมือนเดิม โทรมาก่อนก็ได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า และอีกหนึ่งเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า อ่า ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผมสวัสดีครับ